ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แม่โก้ก็จะมาชวนทุกคนค่ะ ขัดหน้านะคะ แล้วก็ขัดผิวกายค่ะ ด้วยผงสมุนไพรของสุภาภรณ์นะคะ อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับนะ แล้วก็ผสมนาโนโคเอนไซม์ Q10 ด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีค่ะ สามารถผสมกับสูตรที่แม่โก้จะทำในวันนี้ หรือว่าเราจะเลือกเป็นสูตรอื่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะ มีสูตรง่ายๆที่ทำแล้วเห็นผลมาแชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ผงขัดหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องรอยหมองคล้ำฝ้า แล้วก็รอยดำจากสิวได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกมาประมาณ 1 ช้อนชานะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวแม่โกโก้นะคะจะใช้เป็นนมสดค่ะ ก็ผสมลงไป เราจะใส่ลงไปไม่ให้ข้นหรือว่าเหลวจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นมสดก็จะช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่ม แล้วก็คืนความกระชับให้ผิวนะคะ แถมยังช่วยกระชับรูขุมขนอีกด้วยนะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มความขาวกระจ่างใสด้วยมะนาว ใครแพ้มะนาวสามารถใช้เป็นเซรั่มวิตามินซีแทนได้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ มะนาวเขาก็จะมีกรดเป็น AHA ตามธรรมชาติเนาะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอย่างอ่อนโยนค่ะทุกคน แมวก็จะใส่ไปประมาณครึ่งซีก จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่จะมาขัดหน้าแล้วก็พอกหน้ากันนะคะ เราจะทาส่วนผสมที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้ทั่วใบหน้า จากนั้นก็ทำการขัดอย่างเบามือนะคะ ประมาณ 1-2 นาที แล้วก็ให้ทุกคนนะคะมาร์กทิ้งไว้อีก 15 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยโฟม หรือว่าสบู่ที่เราใช้อยู่จนสะอาดนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่จะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อการดูแลผิวหน้าของเรานะคะ เราก็ต้องมีความสม่ำเสมอเนาะทุกคนคะ แล้วก็จะช่วยเป็นการผลัดเซลล์ผิวหน้านะคะ ออกด้วยนะคะ การขัดหน้าเนี่ยสำคัญนะคะทุกคน เพราะว่าจะทำให้ผลัดเซลล์ผิวเก่าเนี่ยออกด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้พวกรอยจุดด่างดำ รอยสิวมันจางลงนะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้กับผิวกายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่โก้ก็จะขัดที่มือให้ทุกคนดูนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้เนาะประมาณสัก 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เวลาที่เราล้างนะคะ เราสามารถขัดเบาๆได้ด้วยนะคะทุกคน เวลาล้างออกแล้วจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวเนี่ยมันเนียนขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความขาวขึ้นนะ1ระดับนะคะสำหรับผิวหน้าก็ให้ทุกคนใช้สำลีนะคะ จุ่มน้ำสะอาด เช็ดออกก่อน1รอบก็ได้นะคะ จะได้ล้างออกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่ หรือว่าสบู่ที่เราใช้อยู่ได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่โก้ด้วยเนาะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแม่โก้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่โก้จะมีอะไรมาแชร์ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ